สวัสดีค่ะมาแล้วมาแล้วคุณยายสไตล์เดิมๆนะคะ วันนี้มาเลยค่ะนี่มากับมะกรูด พอดีว่าไปเอาจากบ้านพี่สาวมาวันนั้นนะคะ ที่ไปพาไปชมบ้านพี่สาวเขา แล้วคุณยายก็ไปได้ลูกมะกรูดมา จะมาทำไมลูกคะ ทำไมรู้ไหมคะ จะเอามาเพาะโดยเมล็ดค่ะ อันนี้คุณยายก็จะ มีดิน ขุยมะพร้าวนะคะ แล้วก็น้ำยาบำรุงกำลัง แล้วก็มะกรูดเนี่ยแหละค่ะ คุณยายจะ หั่นอย่างนี้ออกเลยนะคะ เพื่อไม่ให้เสียผิวเนี่ยเดี๋ยวคุณยายจะเก็บไว้ทำกับข้าว ได้มาหลายลูกค่ะ แต่จะเอามาทำแค่ให้เพื่อนๆดูแค่ สองลูกพอ เพราะจะใช้เมล็ด เราใช้กิ่งปักแล้ว ใช่ไหมคะ ใบก็แล้วเป็นหมด แต่นี่จะลองดูเม็ดซิว่าจะนานไหม เขาบอกว่าเพาะด้วยเม็ดเนี่ย จะดีต้นจะแข็งแรง ลองดู เนี่ยค่ะ ผิวนี่คุณยายจะเอาไปทำกับข้าว จริงๆแล้วคุณยาย โทษนะคะ จริงแล้วคุณยายจะเอามะกรูดเนี่ยแหละค่ะเอาไปสระผม อันนี้ไม่สระผมแล้วก็จะเอาเม็ดเขา เดี๋ยวดูซิว่ามีเม็ดไหม ดูนะคะว่ามีเม็ดไหม เขาแก่หรือยัง มีเม็ดไหมเอ่ย มีนะคะ นี่เม็ดหนึ่ง คุณยายก็ ไม่ต้องล้างน้ำหรอกค่ะ คุณยายโยนไปเลย ไม่สำหรับคุณยายนี่ไม่ยาก ดูเม็ดเขาเห็นไหมคะ เม็ดเขาแก่นะคะ เนี่ยไม่ใช่เม็ดอ่อน อันนี้มีไหมเม็ด นี่ก็เม็ดมี คุณยายจะปลูกเลยนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆดู วิธีการปลูกของคุณยาย พี่สาวบอกว่าขึ้นไม่ต้องกลัว ไม่มีเม็ด ส่วนลูกนี้ ไม่ได้ทิ้งนะคะ ในนี้ไม่ทิ้งนะคะ เนี่ย ไม่ใช่ทิ้งนะคะ เดี๋ยวคุณยายจะเอาเนื้อเขาเนี่ย ไปสระผม ผิวนี่เดี๋ยวจะเอาไว้ทำกับข้าว ถึงจะแห้งก็ทำกับข้าวได้ เดี๋ยวคุณยายจะใช้แช่ช่องฟรีซไว้ค่ะ ผิวนี่เราแช่ช่องฟรีซไว้เลยค่ะ ไม่ทิ้ง ไม่ต้องกลัวว่าคุณยายจะทิ้งค่ะ มีเยอะแต่ก็ไม่ทิ้ง ของทุกอย่างเราต้องเก็บไว้ ยุคนี้ยุคประหยัดเนี่ยค่ะ ผิว ไว้ทำกับข้าว เนี่ย ฝานออกแบบนี้นะคะ แล้วค่อยๆผ่าเลาะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะไปโดนเม็ดเขา พอโดนเม็ดเขาเม็ดเขาขาดก็เพาะไม่ได้อีก เม็ดเขาไม่แตกค่ะ เนี่ยบีบหมักผมที่ยังเลยนะคะเพื่อนๆ ใช้น้ำเขาเนี่ยหมักผม คุณยายจะยีใส่ผมเลยค่ะ หมักไว้สักชั่วโมงหนึ่ง แล้วก็ ไปสระ นี่ค่ะเม็ดเขา นะคะ เอาเม็ดเขานี่ค่ะ เม็ดแก่นะคะ เนี่ยไม่ใช่เม็ดอ่อนนะคะ เอาเม็ดที่สมบูรณ์ เม็ดอ่อนเราก็ไม่เอา แค่นี้ค่ะนี่เก็บไว้ทำกับข้าวแล้วก็สระผม เดี๋ยวคุณยายจะหมักผม เนี่ยค่ะ แล้วค่ะ อันนี้เราก็จะมา ปลูกกันเลย ไม่พูดพร่ำทำเพลง คุณยายจะหมักไว้ในนี้เลยนะคะ ดินนี่คุณยายใส่น้ำยาบำรุงกำลัง แล้วก็ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงขี้งัวพร้อมแล้วนะคะ ในนี้ก็มีแกบดำกับขุยมะพร้าวนะคะ ที่คุณยายหมักเอาไว้ กดลงไปเลยค่ะ มีหลายลูกค่ะ เดี๋ยวอันนี้อีกเดี๋ยวคุณยายก็จะไปทำอีก อันนี้ทำให้เพื่อนๆชมก่อน แล้วก็ไว้ในที่ร่ม แบบนี้แหละค่ะ เอาไว้ในที่ร่ม เดี๋ยวมี สัก อีกสักหนึ่งเดือน เดี๋ยวคุณยายจะถ่ายคลิปตอนที่เขาโตไอ้ตอนที่เขางอกมาให้เพื่อนๆชมนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวต้องหา ก็แบบนี้อีกใบหนึ่ง แล้วก็มาเพาะ พอเขา งอกแล้วก็จะให้เพื่อนๆชม เดี๋ยวเรามาชมตอนเขางอกอีกครั้งหนึ่งนะคะ อีกสักประมาณ อาทิตย์สองอาทิตย์นะคะ กว่าจะงอกก็อาจจะเป็นเดือน เราเดี๋ยวคุณยายจะเก็บรวบรวมไว้ นะคะเอาละค่ะ อ่ะค่ะ มาเลยค่ะ เห็นไหมคะ นี่ เดือนกว่าสองเดือนจะสองเดือนแล้วเห็นไหมคะ แตกออกมา นี่นะคะ อันนี้ที่เม็ดที่คุณยาย เห็นไหมคะ แตกออกมาสองเม็ด กระถางนี้ แล้ววันนั้นคุณยายก็แยกเพิ่มไปอีก นี่ได้กระถางหนึ่ง นี่แยกออกมาแล้วนะคะ แล้วก็อันนี้ ใส่รวมไปเลยเป็นหลายต้นเลย เดี๋ยวคุณยายต้องแยกออก พอดีมีใส่วันนั้นใส่กระถางดำไปด้วย หลังจากที่ใส่ กระถางพลาสติกแล้ว เนี่ยค่ะ โตไวมาก เดี๋ยวจะแยกออก แยกออกใส่แก้วดำอย่างเงี้ยค่ะ แก้วน้ำอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ ได้หลายต้นเลย เห็นไหมคะ อันนี้ต้นอ่อนยังไม่แก่มาก เดี๋ยวเรายังอาจจะยังไม่แยกกันเลยค่ะ กระถางเนี้ย อาจจะยังไม่แยกเขาออก อาจจะไว้เพราะว่าต้นนี้เขายังอ่อนอยู่ คุณยายก็ยังไม่แยก เสียดายเขา เกิดเขาไม่รอดขึ้นมาเห็นไหมคะ ต้นเล็ก ต้นนี้ยังเล็กอยู่ กระถางนี้อาจจะยังไม่แยก เอาปล่อยไว้ก่อน เพราะว่าตอนเพาะเม็ดว่าคุณยายไม่ได้แยกเม็ดเขา ใส่รวมไปเลย ก็เลยเกิดติดกันเลยทีนี้เอง นี่ต้นน้อยนึง เสียดายเกิดเขาไม่รอดขึ้นมา เอาให้รอดให้หมด ส่วนอันนี้คุณยายก็แยกไว้แล้ว นี่แหละค่ะ ที่เพาะด้วยเม็ด เห็นไหมคะ อันที่เราเพาะกันวันนี้ แล้วอันนี้แล้วคุณยายก็แยกออกมาใส่ แต่อันนี้ลูกหนึ่งเลย ได้เท่านี้ค่ะ อันนี้ต้นยังอ่อนอยู่ เห็นไหมคะ เกิดไม่พร้อมกัน สาเหตุเพราะว่าเราไปใส่หลุมเดียวก็เลยเบียดกัน การเจริญเติบโตก็ไม่เท่ากัน เนี่ยค่ะ เพาะพร้อมกันแต่ว่าการเจริญเติบโตไม่เท่ากัน เพราะว่าเราไม่มีเราไม่ใช่ผู้ชำนาญ เราเพียงแต่เป็นผู้ทดลอง การเพาะเราก็เลยเป็นแบบนี้ เขาโตให้เราก็โอเค ครั้งต่อไปเราก็ต้องแยก แยกเม็ดเขาเขาจะได้ไม่เกิดเป็นกลุ่มแบบนี้ใช่ไหมคะ อันนี้ไม่เป็นไรค่ะ เพราะคุณยายมือใหม่อภัยให้ ไหมคะ เราไม่ได้เพื่อการค้า เราเพื่อปลูกและทดลอง เดี๋ยวดินใส่ให้เขาอีกนิดนึง ต้นเขาจะได้ไม่ล้ม เนี่ยค่ะ เป็นอันว่าเพาะจากเมล็ดก็เรียบร้อยนะคะ เนี่ยค่ะ ได้เหมือนกันได้ทุกอย่าง เพาะเมล็ดเพาะใบได้หมดมะกรูด นี่แหละค่ะ เอาละค่ะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก มาเพาะมะกรูดจากเมล็ดให้เพื่อนๆชม เพาะได้สำเร็จโต สองเดือนนะคะเนี่ย สองเดือนเราสามารถไม่ถึงสองเดือนสิคะ เดือนสามสี่อาทิตย์ ตีสักเดือนกว่า นี่แหละค่ะ เอาละค่ะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมและติดตามนะคะ เพาะง่ายๆในสไตล์คุณยายไม่ว่าจะเพาะด้วยใบหรือเมล็ด ดินดีก็ทำให้เราเพาะได้ เราไม่ใช่มืออาชีพ เราเป็นมือสมัครเล่น แต่เราก็สามารถที่จะเพาะได้จากการเรียนรู้และประสบการณ์ใช่ไหมคะ ไม่ว่ากัน ใครจะเป็นมือใหม่อย่างคุณยาย คุณยายทดลองให้แล้วสามารถเพาะได้นะคะ เอาละค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมและติดตาม ขอบคุณมากๆค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้คุณยายด้วยนะคะ ขอบคุณอีกครั้งค่ะ